สวัสดีครับ หลังจากตอนที่แล้วเราดูสวนผสมผสานและบ่อปุ๋ยหมักของลุงจิตรไปแล้ว และสำหรับตอนสุดท้ายนี้ ลุงจิตรจะพาเราไปเดินชมสวนของลุงจิตรกันครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนที่ปลูกอะไรอะไรไว้กินนะครับเป็นไผ่หวานกิมซุงเป็นไผ่หวานที่หน่อใหญ่ต้นใหญ่หน่อย ส่วนมากเขาจะชอบเอาไปต้มจืดพวกต้มกระดูกหมูหรืออะไรเนี่ยเขาจะชอบไผ่แบบนี้ มันจะต้มกระดูกหมูบางคนก็ชอบ หั่นหนาๆหน่อยมันจะกัดกรุบกรอบกรุบกรอบดีหน่อยรสชาติมันจะหวานอร่อย ส่วนมากแกงนี่เขาจะใช้ไผ่หวานปลาจีนลำเล็กๆแกง
ส่วนใหญ่เก็บได้ช่วงไหนครับลุง
ตอนปลายฝนต้นหนาวนะเริ่มเริ่มแต่งกิ่งถ้าเราแต่งไวมันก็ออกไวอะแต่งไวรดน้ำ
ปกติขายโลเท่าไหร่ครับลุง
ปกติถ้าเริ่มเริ่มต้นมันโลประมาณสี่ห้าสิบบาท สี่สิบบาทห้าสิบบาทถ้ามันสมมติตลาดขาดนะ บางปีได้ถึงหกสิบเลยเมื่อก่อนที่เริ่มต้นทำใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบบาท เรามาท้ายๆนี่ก็เหลือยี่สิบกล้าชะอมเราเพาะเราจะไปปลูกในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่ที่กำลังเริ่มต้นคือเราจะต้องเอาดอกไอ้นี่ชะอมไปปลูก
แล้วใช้เวลาเพาะนานไหมครับ
มันใช้ไม่นานชะอมมาเพาะไม่กี่เดือนก็ได้นะแต่นี่มันไม่มีเวลาธรรมดาว่าเอาไปปลูกได้ละคือยังไม่มีเวลาว่าง
ได้ยินข่าวว่าในสวนลุงมีของป่าด้วยเหรอครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
พื้นที่ที่เราปลูกดอกก้านของธรรมชาติที่มันออกบนภูเขา เพราะว่าเราลงมาข้างล่างเราศึกษาดูของที่อยู่บนภูเขานี่มันชอบที่น้ำน้ำเสด็จไม่ใช่ชอบน้ำแฉะไอ้ของนี้มันชอบ ภูเขาและชอบที่ร่มในหมู่ในบ้านเราเราสามารถมาปลูกใต้ร่มไม้ได้เพราะว่าใต้ร่มไม้มันมันไม่กลัวเขาสิ่งมันอยู่ในป่าดงดิบ พอเรามาปลูกเนี่ยเราดูแลมันดีๆมันก็สวยเนาะ เราอยากกินก่อนที่มันออกธรรมชาติเราก็ให้น้ำ ให้น้ำมันจะออกก่อนธรรมชาติแล้วมันแพงด้วยนะ ที่ขายบางคนก็ดูทางไปตากแม่สอดนี่จะวางไข่กำเป็นร้อยนะประมาณหกเจ็ดดอก
แล้วใช้เวลาเพาะนานเท่าไหร่ครับ
เพาะเม็ดนี่จะใช้เวลาสี่ปี แต่ถ้าใช้หัวนี่ใช้หัวมาแต่สมมติป่าไม้จะจับเขาไม่ให้ขุดเพราะมันเป็นของธรรมชาติเลยนี่ก็เลยเพาะเม็ด
ลุงจะพาไปไหนต่อครับ
ไปดูมันดูมะนาวก่อนก็ได้เนาะ ดูสวนมะนาวแล้วก็ดูบ่อปลา
ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยครับ
ผิวมันเรียบลูกโตๆหรือมันจะออกนิ่มๆหน่อยถ้ามันมันแก่นะ แล้วก็ลูกเล็กมันก็อาจจะแข็งหน่อย ผิวมันจะดูหยาบหน่อย บ่อเราเอาน้ำใช้ด้วยแล้วเราปล่อยปลาปล่อยปลาเราสามารถให้เขามาตกเบ็ด เนาะเขามาตกเบ็ดแล้วก็คิดของเขากิโลละ ห้าสิบบาท
แล้วต้นนี้คือต้นอะไรเหรอครับลุง
ไอ้ขาวไงเดี๋ยวนี้ที่เขาว่าเป็นยา ยับยั้งโควิดได้ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะดังกระชายขาว แต่แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรามาปลูกไว้คนส่วนมากเขาเอาไปทำน้ำแกงขนมจีนนะเนาะเนาะแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอยู่เป็นยา แต่ว่าถ้าเราปลูกแล้วให้ดีต้องใช้ดินร่วน ถ้าลงแบบนี้หัวมันจะไม่ดี หัวมันจะสั้นๆป้อมๆนะ
นอกจากลุงจะปลูกพืชมากมายแล้ว นอกจากนี้ลุงยังเลี้ยงสัตว์อีกนะครับ และสัตว์ที่พูดถึงอยู่นี้ก็คือไก่ครับ เอ๊ะว่าแต่ว่าลุงเลี้ยงไก่อะไรเหรอครับ
เป็นไก่พันไข่เราก็เลี้ยงไว้เราไม่ต้อง ไปซื้อไข่กิน ถ้าเราเลี้ยงเองเราให้อาหารธรรมชาติบ้างเอาต้นหญ้าต้นกล้วยมาสับให้มันไข่แดงมันจะแดงกว่าไข่ที่เขาเลี้ยงฟาร์ม เราก็เลี้ยงไว้แค่สิบตัว มันก็เอาไข่ทุกวันอ่ะ อย่างต่ำสุดก็หกลูกแปดลูกสิบลูกก็มีเป็นบางวัน เลี้ยงง่าย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่าน กับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านปากห้วยแม่ปะ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ลุงยังบอกอีกว่า ถ้าใครมีความสนใจที่จะเรียนรู้หรือเข้าไปศึกษา เกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านปากห้วยแม่ปะ ลุงยินดีที่จะให้ความรู้และไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ